การป้องกันรักษาโรคติดเชื้อในไข่ปลา เนื่องจากเปลือกไข่ปลามีลักษณะหนา จึงทนต่อสารเคมีเข้มข้นได้ ดังนั้น ควรทำการฆ่าเชื้อในไข่ปลาด้วยสารเคมีที่ระดับความเข้มข้นเหมาะสม เช่น แช่ในด่างทับทิม 5-10 มิลลิกรัมต่อน้ำ 10 ลิตร แช่ในฟอร์มาลิน 1.5-2.5 มิลลิลิตรต่อน้ำ 10 ลิตร แช่ในเกลือแกง 2-2.5% หรือแช่ในสารเคมีอื่นๆที่หาได้ง่าย โดยแช่นานประมาณ 1-2 นาที สำหรับการฆ่าเชื้อในน้ำก่อนนำมาฟักไข่ อาจเติมด่างทับทิม 5-10 กรัมต่อน้ำ 1,000 ลิตร เติมฟอร์มาลิน 150-250 มิลลิลิตรต่อน้ำ 1,000 ลิตร เติมเกลือแกง 1-1.5% หรือใช้สารเคมีอื่นๆที่หาได้ง่าย แช่นาน 6-12 ชั่วโมงก่อนนำมาใช้ ส่วนการฆ่าเชื้อในไข่ปลาเพื่อเพิ่มอัตราการฟักนั้น ให้นำไข่ปลามาแช่ในสารละลายสารเคมีที่ต้องการ เช่น ด่างทับทิม โดยแช่ในด่างทับทิมที่ระดับความเข้มข้นที่ต้องการเป็นเวลา 1-2 นาที จากนั้นจึงนำไข่ไปฟักในบ่อฟักไข่ที่ทำการฆ่าเชื้อไว้แล้ว พร้อมกับการให้อากาศอย่างเพียงพอ หรือหากต้องการใช้เกลือแกง ให้นำเกลือมาละลายในน้ำที่ระดับความเข้มข้นที่เหมาะสม แล้วนำไข่ปลามาแช่เป็นเวลา 1-2 นาที จากนั้นจึงย้ายไข่ปลาไปฟักในอ่างฟักไข่ที่ทำการฆ่าเชื้อในน้ำและอุปกรณ์ต่างๆไว้แล้ว เมื่อลูกปลาฟักเป็นตัว จึงนำไปอนุบาลต่อไป